บุญเอ๋ยบุญของคุณครูพ้นเวียงคุณครูโกศลพ้นเวียงตายไปแล้วพี่น้องบ้านของเฮาได้ทำบุญหนุนทรง ผมหมอลำสมพงษ์สิได้เฮียกเอิญเซินวิญญาณเจ้ามารับส่วนบุญพอผู้เอ๋ยเด้อเด้อีแม่เจ้าภาพผู้ถือ ให้กระเป๋ามาถึงหานเด้อแม่เด้อ บุญเอ๋ยบุญเจ้าภาพเพิ่นทำนั้นเพื่อทรงดวงวิญญาณพ่อผู้โกศลพ้นเวียงได้ยิน บอกคุณเอ๋ยผมประนมมือขอเชิญวิญญาณมารับรู้บุญสิ แม่นสงพาน โอ้ยบุญสิโย แม่นสงพานดวงวิญญาณ โอ้ยเด้อโอ้ยนอ โอ้ยนา มาสาธุสาธุสาธุเด้อผู้ขาขอนอบน้อมก้มเจกเจสาขอสมมายมนะราชะผู้สั่งการวิญญาณไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายใต้บริเวณยมโลกผ่านเจ้าภาพให้ผู้ขามาจากเอาดีกล่าวขานเสินวิญญาณคุณครูโกศลพ้นเวียงกับสู่บ้านรับส่วนกองบุญนี่เด้อโตผู้ขาเป็นทูตบังคมทูลผ่านพญายมเจ้าเอาวิญญาณคุณครูไปไว้ทางใดเพิ่นหูข่าวผ่านสอบสวนเรื่องราวมีกำเวนมากหน่อยหรือไหลแท้ซ้ำใดพอเอ้ย พ่อสิกลับมาไล่รับส่วนกองบุญด้วยกุศลผลบุญเจ้าภาพทานวันนี้บารมีของข้าที่ทำมาแต่ศาสตร์ก่อนขอวิงวอนเรียกเอิญวิญญาณเจ้าผู้ด่วนไปพอคู่เอ้ยสิอยู่เหนือหรือใต้ตะวินออกหรือตกย่อกุศลผลยกกล่าววอนวันเอิญวิญญาณเจ้าพอคู่เอ้ยเจ้าข้าอยู่แดนใดพระจอมไตรโลกบาลทรงวิญญาณขึ้นมาพี่พระตัทธรัฐะพระวิรุฬหะพระวิรูปักขะพระกุวิรุฬเจ้าเอาวิญญาณของคุณครูโกศลพ้นเวียงขึ้นมาทรงแน่เด้อสมประสงค์เจ้าภาพท่านแต่งไว้ บุญสิได้ แม่นสงคราม แม่นสงคราม นา บริขารได้จัดไว้ถึงปัจจัยพร้อมสุยางพระคู่โกศลพ้นเวียงเอ๋ยเป็นเสบียงเดินทางพร้อม อาพรเสื้อผ้าหาให้เจ้ากูสุแนวพระคู่โกศลพ้นเวียงเอ๋ย ดวงวิญญาณ ผู้โกศลพ้นเวียงได้รับแล้วให้หายห่วงย่ำเดินทางเดือคุณครูเด้อเป็นพลังค่อยหนุนส่วนบุญสีน้ำเพิ่มสีน้ำเติมพลังให้ไปสวรรค์ได้โดยง่ายบุญกุศลทั้งหลายของโมญาติพี่น้องสีน้ำปองในทรงทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบข้างทึ่งเจ้าที่ภูมิสถานทรงวิญญาณ คุณครูโกศลนามสกุลคนเวียงให้ไปถึงทินแดนแม้นฟ้าสัพพัญญูทั้งหาจตุโลทั้งสี่ผู้ขาขอเซินพ่อแม่ธรณีทอดส่วนบุญไม่อ้อมอ้อมถนอมให้ใส่มือ มืออื่นเศร้าอีเมเจ้าภาพสิตักบาทจังหันสังฆทานถวายของอนุโมทนาด้วยเพื่ออำนวยบุญให้ไปดีบ่มีต่ำว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ น้ำเจ้ายินหยาดเบาเจ้าแม่ธรณีเป็นนาทีสาครสู่สวรรค์เมืองฟ้าเทวดาสิน้ำล้อมส้มระวังโพยพยาธเนาผาศาสตร์ยอดแก้วดอกเลี้ยวหายบ่พันถึง สุขเรื่อง อีนอ อีนอ ละนา ขอให้ดวงวิญญาณ ของพ่อพิมพ์ของชาติ คือคุณครูโกศลพลเวียง อ่าเมื่อนี้ได้รูปรู้ว่าทีมงานคุณแม่บุญช่วง เด่นดวง พร้อมด้วยผู้ขาหมอลำสมพงษ์หมอลำอุสาหมอลำจุริรัตน์หมอแค้นเค ได้มาลำทรงดวงวิญญาณ ของคุณพ่อผู้โกศลคุณตาสุบินคุณยายอำของแค้วคุณนาประดุงศักดิ์คุณนามนไทยของแค้ว ทำบุญหาพวกเจ้าทั้งหลายขอวิญญาณพวกเจ้าทั้งหลายมารับกองบุญกองกุศลได้ณตบัดนี้เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ ดวงวิญญาณทั้งสามสี่ดวงที่ลอยลองอยู่บนใดให้รู้รับรู้ไว้ว่าลูกเต้า เมียของเจ้าได้ทำบุญไปหาทรงผลาไปให้มือดีมีคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงซึ่งเป็นหมอลำชั้นบรมครูพร้อมด้วยหมอลำทั้งหลายทรงดวงวิญญาณเจ้าแล้ว วิญญาณเจ้ารับรู้มือนี้ให้มารับแล้วให้ลอยขึ้น สู่สวรรค์ ให้ลอยขึ้น สู่สวรรค์แสนลำพัน โอ้ยเด้อโอ้ยน้อยลั่นนา อ่ะให้สุริรัตน์บาต่ออีหล่ะ
ค่ะ มื้อนี้ ทั้งคณะเจ้าภาพได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้กับคุณครูโกศลพลเวียงคุณตาสุบินคุณยายอำคล่องแคล่ว คุณนาพดุงศักดิ์คุณนามานาชัยคล่องแคล่ว เนาะค่ะเนาะ ในมือนี้ ทีมงานของคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงได้มีโอกาสมาเสพชงฉลองเนื่องในงานวันนี้กราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพและทุกมิแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านมารวมโมทนาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญเงินทุกบาททุกสตางค์นี้ มอบให้ทางคณะเจ้าภาพ เพื่อซอยกันทรงดวงวิญญาณทำบุญทรงดวงวิญญาณของ คุณครูโกศลพลเวียงคุณตาสุบินคุณยายอำคองแควคุณนาประดุงศักดิ์คุณนามนัชชัยคองแควให้ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าตั้งจิตตั้งใจทุกๆท่านเด้อค่ะ โอ้ยละน้อง แล้วอ่อนซ้อนเด้ อ่อนสลมพันกองไว้ตองมันคู่โล น โพดเด้อพ่อ โพดคือสังขารคน ขึ้นสือว่าความตาย เมียนไผไผกะต้องพ่อความเท่าและแก่ตาย สิ่งเหล่านี้บ่เลือกน้องหรืออ้ายบ่ว่าทุกข์หรือรวย พอถึงการเวลากะเราไปบ่มีข้าง เม่นเสียวเงินจ้างหรือตนนี้ไปลี สอน คุณครูโกศลเอ้ยขึ้นสือว่าความตายไผกะแขนโลอน ตอน บ่มีเว้น วางผู้ใด แน่นอน โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอาละนี่เพิ่นว่าอกเสนีหาฝันไกลกันบ่กราบเต้า ข้าวและข้าวบ่ส่งให้จักไปเท ดอกที่ใด ผู้เพิ่นไปขายค่าก็ยังมีเวลาได้กลับบ้านคืนตอง ไปขายข้าวขายของก็ยังกลับเต้าโค้งขึ้นบ้านดินสถาน ไปทำงานก็ยังหูเวลาสิกลับอยู่ น้อพ่อน้อ บัดคุณครูโกศลพลเวียง คุณตาสุบินคุณยายอำของแก้วคุณหน้าประดุงสาคุณหน้าพันมนัสชัยของแก้วเฮานี่นะ เพิ่นมาตายจากหัวคณะญาติพี่น้องไปจ่อยรถบ่เห็น ขีบประจรเล่าบ่เต้นบอกแต่ว่าเมื่อฟัง อานิจจังอนัตตา วัฏสังขารา บ่เที่ยงสันโน จริง บ่ว่าหญิงหรือชายแนวรถคือกันทุกทุกทาง เด้ น้อง รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ หูตาจมูกลิ้นกายใจนั่นมันลังดอกหังไกล อินทรีย์หกบอกไว้อาศัยอยู่ สามทาง คือดินน้ำลมไฟแตกตาย ทลายมัง บ่มีทางสิโง่โค้งขึ้นมาดอกอีพอ บ่มีทางสิโง่โค้งขึ้นมาดอกอีแม่ กระแสคิดเอาขาดแล้ว สูญสิ้นดอกสัวแนว แล้วว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ ดวงวิญญาณ ของคุณครูโกศลพลเวียงวานี คุณตาสุบินคุณยายอำคุณนาพดุงศักดิ์คุณนามนัสชัยของแค้วสิไปเน่าอยู่กำเขตทีนโนแดนใด ขอให้องค์เทวังต่อยตามน้ำอื่น เสนเอาดวงจิตนั้นพันเปียงเป่าฟังให้มาฟังผู้ข้าลำลองว่าความควร ทุกส่วนนั้นธรรมธาตุทั้งเจ็ดให้เสด็จมาเลยด่วนพันเดียวนี้แล้วแม่ธรณีเจ้ามหาคุณผู้วิเศษน้ำเมาน้ำหยาดย้อยลอยเลี้ยวเลี้ยวลง อย่าน้ำลงใส่ปลาเข่าน้ำเด้อเมียเด้อ ละน้ำมีกองกันแล้วใสสาดบริสุทธิ์คือน้ำดวงอาไทยซองใสเสร็จสิ้นเอามาลินลง พื้นปัตตภีโลกลุม สุมญา พี่น้องของท่านได้รับเอา คือในมือเศร้าตอนตักบาจังหันเด้อแม่เด้อ องค์พระสงฆ์สังโฆ สิทรงของในตอนตายขอให้ดวงวิญญาณเจ้าผู้ตายไปให้หูเมียเนี่ยทนมุตนานอบน้อมเอาตอนยาสี อันนี้ขอมอบหวนมวน เทวา สาธุเด้อเทวดาอินพรหมผู้ทรงญาณเห็นแจ้ง ขอให้น้ำเมาขอคำหมอลำบอกข่าว เป้าประกาศพ่อแม่พร้อมทั้งญาติพี่น้องไว้เป่าให้ตื่นตัว เดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพิ่นเป็นห่วงน้ำไหล ดวงวิญญาณ ของคุณครู โกศลพลเวียง คุณตาสุบินคุณยายอามคุณหน้าพดุงศักดิ์คุณหน้ามานัชชัย ของแค้วอยู่ทางใด ขอเท วาอาสูรในซอยตามน้ำเอิน หรือหากดวงวิญญาณเจ้าสิไปเน่าอยู่กำเขตทินบุรพาขอให้ท้าวอัตตาลัทธาเป็นผู้นำส่งมาอังเบียเลือกไปตกกำปัจฉิมไตตามท้าววิรุณลาเป็นผู้นำส่งให้เดี๋ยวนี้ยาสินัง เลือกไปอยู่กำเขตทินตะวันตกท้าววิรูปักขะเป็นผู้มีตาทิพย์ส่องญาณเห็นแจ้ง เลือกไปอยู่กำเขตทินอุดรเหนือเวสวนมายังทรงมาเนอทั้งนี้และทั้งคณะเจ้าภาพทุกทุกท่านเพื่อนได้เตรียมของก่อนข้าวหวานอันประเสริฐคุณค่าของพวกนี้สิยอมวน ให้สู่แนวสิยอมวน ให้สู่แนวขอเชิญเจ้า ให้หลวงมา ดวงวิญญาณของคุณครู โกศลพลเวียงตาสุบินคุณยายอำของแถว คุณหน้าพดุงศักดิ์คุณหน้ามานาชัยของแถวอยู่ทางใด ขอเชิญ เด้อ ยนัว โอ้ยนัว โอ้ยนัว ขออัญเชิญดวงวิญญาณท่าน ผู้จากท่าน ลำบากยากเย็นเป็นไฉน ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไปใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ วิญญาณนั้น จงหันคืนมาก่อน มารับพรท่าน เจ้าคุณบุญกุศล จงย้อนกลับรับส่วนบุญเป็นหุ่นตน ญาติทุกคนยังเป็นห่วงดวง วิญญาณ พระบริขารได้จัดไว้พร้อมปัจจัยผู้สุยังเป็นเสบียงเดินทางพร้อมมาพ้นเสื้อผ้าหาไว้คู่สู่แนว วิญญาณได้รับแล้วสิหายห่วงยามเดินทาง เป็นพลังคอยหนุนส่วนบุญสินำเพิ่มสินำเติมพลังให้ไปสวรรค์ได้โดยง่ายบุญกุศลทั้งหลายของญาติพี่น้องสินำปองมาส่งทางสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รอบข้างทั้งเจ้าที่ภูมิสถานทรงวิญญาณของคุณครูโกศลพลเวียงคุณตาสุบินคุณยายอำคุณหน้าพดุงศักดิ์หน้ามานาชัยของแก้วให้ไปถึงทินแดนโดยเมน ฟ้า จัตุพรทั้งห้าจัตุโลกทั้งสี่เชิญพระแม่ธรณีขอดส่วนบุญให้อ้อมป้อมถนอมให้ใส่มือมืออื่นเศร้าสิตักบาตรจังหันถวายสังฆทานของอนุโมทนาด้วยเสียมน้วยบนไหนไปดีบ่มีตัง สาธุเด้อพ่อเด้อ สาธุเด้อแม่เด้อ หากวิญญาณของทุกทุกท่านได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าหากมีความสุขให้ท่านสุขเลิศล้ำแล้วนั้น คืน สัวสวรรค์แล้วนั้นขึ้น สัวสวรรค์ไปนั้นนาน โอ้ยน้อ โอ้ย น้อ